สวัสดีค่ะฝนตกไหมคะสิงห์บุรีตกเยอะ อ๋อป้าอ้วนเหรอ วันอาทิตย์เจอกันนะคะจ้าป้าอ้วนวันอาทิตย์เจอกันจ้า ที่บ้านอาจารย์บ้านอาจารย์ฝนไม่ตก เดี๋ยวพอเวลากูจะพายเรือปุ๊บนะคอยดูนะฝนตก แล้วเดี๋ยววันนี้กูจะพายเรือออกไปดูโป๊ะไงตอนที่เขาเคลียร์กกอ่ะ วันนี้ไม่มี energy ในการไลฟ์สดเลยว่ะเพลีย อยากพักมากเลย วันนี้รู้สึกเพลียๆหน่วงๆแล้วก็เหนื่อยๆแล้วก็แบบเหมือนคอแย่ลง คอเริ่มเจ็บ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไลฟ์สด แล้วไปไลฟ์อีกทีหนึ่งตอนเย็น เพราะว่า กะว่าจะพัก คอให้มันหายแบบนิดนึงเผื่อมันจะช่วยได้ หนูอยากรู้เรื่องจังหวะชีวิตพอเริ่มต้นใหม่จะดีก็มีเรื่องทำให้ต้องล้มทุกครั้ง คาใจ คาใจเรื่องอะไรอ่ะก็ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามการกระทำของมึงอ่ะ จังหวะชีวิตชีวะอะไรไม่มีอ่ะมีแต่การกระทำ ผลของการกระทำมันส่งผลตอนไหนก็ได้ไงมันแล้วแต่จะส่งผล ส่งผลได้ตลอดเวลาส่งผลได้ทุกที หนูให้เพื่อนยืมตังค์ถึงเวลาแล้วเขาไม่คืนแล้วหนูไปทวงเขาโกรธหนูควรคบต่อไหมครับตัดสินใจได้เลยจะแล้วแต่เราเลย แล้วถ้าเราทำดีแต่สิ่งที่ดี ได้ มาไม่ดี ก็แสดงว่าสิ่งที่มึงยังไม่มานั้นก็แสดงว่าสิ่งที่มึงได้มาคือไม่ใช่สิ่งที่ดีที่มึงทำดีมาไง ถ้ามึงทำดีสิ่งที่ได้ตอบแทนมันต้องดี ถ้าสิ่งที่มึงทำเลวสิ่งที่มันตอบแทนมาก็คือการทำเลว ดังนั้นถ้ามึงบอกว่าสิ่งมึงอุตส่าห์ทำดีแต่ได้เลวมาก็แสดงว่าผลนั้นไม่ใช่ผลของความดีแต่ผลของความเลวที่มึงทำไว้ก่อนหน้านี้ มึงต้องมีสตินะ การทำดีผลย่อมออกมาดีการทำชั่วผลย่อมออกมาชั่ว มึงบอกมึงทำดียังไม่ได้ดีได้แต่ชั่วก็แสดงว่าผลของความชั่วกำลังส่งผลผลของความดียังไม่ส่งผลไง การที่มึงทำตอนนั้นมันไม่ได้หมายความว่ามึงต้องได้ความดีเดี๋ยวนี้นี่เวลามึงทำชั่วบางที10 ปีเพิ่งรับผลก็มี มึงทำดีแค่5 นาทีมึงจะเอาผลตอนนี้เลยเหรอ คิดดีๆตั้งสติหน่อย ไม่ใช่พูดไปเรื่อย ทำเขื่อนกั้นน้ำบ่อน้ำคืออะไรวะ พระพุทธเจ้าบอกพญานาค ให้รักษาศีลแปดจะได้เป็นมนุษย์ไวขึ้นถ้าให้หมาที่บ้านถือศีลแปดได้เหมือนกันไหมครับได้ก็ลองให้มันถือดูสิ คือพญานาคเขารู้เรื่องได้ไงมึง เขารู้เรื่องกว่าสัตว์เดรัจฉานทั่วไปเขายังเข้าใจได้แต่แค่อัตภาพของเขาบรรลุธรรมไม่ได้ในชาตินี้มึงว่าหมารักษาศีลได้ไหมล่ะตัวมึงเองรักษาศีลห้าได้ไหมจะให้หมารักษาศีลแปดตัวมึงเองยังไม่เริ่มรักษาศีลแปดด้วยซ้ำ เนี่ยคำถามโง่ๆเนาะ ไม่ฉลาด เขื่อนกั้นน้ำจากบ่อใหญ่ที่จะไหลมาไม่กูไม่ได้กั้น กูไม่ได้กั้นน้ำกูกั้นดิน กูจะกั้นน้ำหาอะไรน้ำ กูกั้นดินไหลเฉยๆ กรรมเก่าเกิดจากอะไรก็เกิดจากกรรมของมึงไงโอ้ย วันนี้กูเหนื่อยจังเลยว่ะ กรรมเก่าเกิดจากไหนก็เกิดจากมึงไงมึงเป็นคนทำมานะ โอ้ย YouTube ค้างเหรอ อ้าวทำไมค้าง ทำกรรมอะไรถึงได้เกิดเป็นแมลงสาบคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้ามีคนเอาบาตร พระแตกมาใส่บ้านจะทำให้คนในบ้านอยู่กันไม่มีความสุขจริงไหมคะไม่จริงจะเพ้อเจ้อ ทำไมร่างกายเราเจ็บไข้ได้ป่วยครับก็มึงไปทำให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยทำไมล่ะ ก็มึงไปสร้างเหตุแห่งความเจ็บไข้อ่ะมันก็เจ็บไข้สิ เจ้าของแบ็คโฮเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ฮะ ให้เขามานั่งที่บ้านไหมล่ะ มานั่งข้างบนเนี่ยเปิดแอร์อยู่อ่ะ มานั่งกินน้ำกินท่าพักรอรถตรงนี้ก็ได้ สร้างบ้านไม่ต้องทำเสาเอกเสาโทได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้ โอ้ย ผมไม่เคยทำชั่วกับใคร เกิดผมเป็นลูก เกิดผมก็เป็นลูกกำพร้า ผมต้องรับกรรมอะไรต้องทำงานหาเงินให้คนในครอบครัวใช้ มึงรู้ได้ไงมึงไม่ทำกรรม มึงรู้ได้ไงมึงไม่เคยทำชั่ว คนชั่วมักจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำชั่ว เดี๋ยวอาจารย์ไปชงกาแฟก่อนกูยังไม่ได้กินกาแฟเช้าเลย เดี๋ยวกลับมา ไปเข้าห้องน้ำด้วย เพลียๆว่ะ สนามบินสุวรรณภูมิใกล้บ้านอาจารย์
บางทีมันก็นอนบางทีก็ตัวอย่าง รอชั่วโมงโมโห
จบปริญญาไหนมา ปริญญา21กูเทพกว่าปริญญาพวกมึงเยอะ หลักสูตรพวกมึงอ่ะปท9กูปท21 ได้ข่าวว่าการไม่ค่อยดีเกิดจากการด่าพระหรือเปล่าเลยแวะมาไถ่ถามธุรกิจใช่ทีมงานพยัคฆ์เก้าเมื่อวานกูเตือนมึงว่ายังไง เมื่อวานกูพูดกับมึงว่ายังไงจำไม่ได้เหรอ กูบอกว่าถ้ามีอีกครั้งเดียวมึงจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปเพราะฉะนั้น มึง ท้าทายระบบ นี่คือครั้งสุดท้ายที่มึงจะได้ฟังเสียงกูทางช่องแดง และจะไม่มีสำหรับมึงอีกต่อไป bye bye นะจ๊ะกูเตือนแล้วไม่ฟัง เพราะฉะนั้นลาก่อนนะจ๊ะ bye bye ถาวรนะจ๊ะ อย่าได้พบเจอกันอีกเลย ฝนอย่าเพิ่งตกตอนนี้นะ ถ้าฝนตกตอนนี้เดี๋ยวรถมันขึ้นดินไม่ได้มันลื่น มันเอาโป๊ะลงน้ำไม่ได้เขากำลังลุ้นฝนกันอยู่ว่าฝนจะตก แล้วก็กำลังเร่งรถแบ็คโฮเข้ามารถแบ็คโฮก็ยังมาไม่ถึง คำสอนพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ทำไมแยกนิกายมายุตมหานิกายธรรมยุต กูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงไปถามเขาดูว่าทำไมเขาแยกกัน มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยที่มันแยก แต่สุดท้ายมันก็กลับมาคณะปกครองเดียวกันนั่นแหละแต่แค่มันแยกการปกครองเฉย หนูชอบเอาข้าวสวยไปเลี้ยงไก่แต่พอถึงเวลาเจ้าของไก่จะขายไก่ให้โรงเชือดแต่หนูไม่ได้ไปรับ เงินหรือผลประโยชน์กับเขาหนูจะบาปไม่บาปจ้ะ มึงมีเมตตาต่อสัตว์ ทำยังไงถึงจะรู้ว่าเรากำลังจะแตะฌานที่หนึ่งต้องรู้สึกอย่างไรวิตกวิจารปิติสุข ช่วงนี้ไม่เห็นหน้าฤาษี เลยอินฟู อะไรวะ สิ่งมีชีวิตอื่นนิพพานได้ไหมครับหมาพึ่งผงตายไม่ได้จ้ะต้องไปได้อัตภาพของมนุษย์หรือเทวดา เทวดาฟังธรรมสามารถบรรลุธรรมเป็นโสดาบันได้ไหมครับ ได้ โอ้ขี้เกียจไลฟ์สดว่ะ เฮ้ยเหนื่อย คือมันพูดเต็มที่ไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า ไทยรัฐทีวีมา สัมภาษณ์ไปประมาณ20 นาที ต่อด้วยรายการอะไรสักอย่างไม่รู้ช่อง8ช่อง8เอ้ยช่อง Workpoint Workpoint ปะวะ ใช่ช่อง Workpoint แล้วก็เป็นสกู๊ปข่าว อันนั้นแบบโอ้โหซัดเต็มมากประมาณ ชั่วโมงครึ่งได้มั้ง แล้วก็เก็บถ่ายภาพบรรยากาศอีก กูก็เลยไปซัดตรงนั้นมาเต็มที่เลย เอามาไลฟ์เสร็จอีกเหนื่อยเลย เฮ้ยฝนอย่าเพิ่งตกนะเฮ้ย เดี๋ยวเหลือไอ้นี่ไง เหลือ เหนื่อยว่ะ ทุกคนอย่าลืมช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยนะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานในตะกร้าจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่ขนส่งหรือเปล่าจ๊ะ ทางโรงงานน่าจะจัดส่งไปแล้วจ้ะ แต่คงจะไปค้างอยู่ที่ขนส่ง รอให้ถึงก่อนได้จ้ะถ้าเสียแล้วเดี๋ยวจะเคลมได้จ้ะ